ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการสร้างเป็นผ้าถุงสำเร็จจีบข้างหน้า3จีบนะคะ ค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ ว่าวิธีทำเราทำแบบไหนค่ะ เราจะวัดจากริมกระดาษมาเข้ามาประมาณ1นิ้วนะคะ เราตีตรงเลยค่ะ แล้วเราก็จะหาช่วงกระดาษช่วงสะโพกค่ะ สะโพกเล็กสะโพกใหญ่ค่ะ10กับ20นะคะ เราได้ค่ะ เนี่ยค่ะ10เซนเป็น20นะคะ10กับ20ค่ะ เราวัดเลยค่ะ แล้วเราก็ตีค่ะ ตีตรงมาเลยค่ะ ค่ะ เราหาความยาวนะคะ ตัวนี้เราจะไม่เอายาวมาก เพราะเราจะสร้างกระดาษแบบประหยัด คือการหากระดาษมันจะยาวไปนะคะ นะคะ ตัวยาวตัวนี้เราได้30นิ้วค่ะ30ค่ะ เราได้เราตีตรงเลยนะคะ ตีตรงเลยค่ะ ตอนนี้เราได้ความยาวนะคะ เราจะมาหาสะโพกกันนะคะ ตัวนี้สะโพกค่ะ สะโพก84ค่ะ บวก2เราบวกรวม2เซนแค่นั้นนะคะ ตัวนี้ เอาหน้ากับหลังเท่ากันนะคะ84บวก2บวก2ค่ะ ก็เป็น86ค่ะ เราหาร2ก่อนนะคะ ได้43เนี่ยค่ะ เราวัดมาเลยค่ะ ตรงนี้43จากริมกระดาษนะคะ43เซนค่ะ เราได้43เซนแล้วนะคะ เราตีตรงเลยค่ะ ตีตรงมาถึงจุดเอวเลยนะคะ ตัวนี้จุดที่เราได้แล้วนะคะ เราก็คือเราได้เราจะพับกระดาษ ที่เราได้43เซนค่ะ ค่ะ เราพับกระดาษค่ะ เราจะตัดกระดาษหน่อยนะคะ เพื่อข้างในค่ะ เราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาหาเลยค่ะตัวนี้ เราได้43แล้วนะคะ เราวัดจากจุดนี้นะคะ มานี้เราหาร2ได้43บวก2ค่ะ ได้43 43 เรามาแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็น21ครึ่งค่ะ เราก็จะวัดจากริมกระดาษช่วงชิ้นหน้าค่ะ21ครึ่งค่ะ ชิ้นหน้ากับหลังเท่ากันนะคะ21ครึ่งค่ะค่ะ เราได้เราตีเลยค่ะ ตีตรงไปถึงชายเลยนะคะ ค่ะตัวนี้ก็คืออันนี้คือชิ้นหลังนะคะ นี่คือเป็นชิ้นหน้า ค่ะ เราจะมาหาเกล็ดกันเลยนะคะตัวนี้ เอวเราได้30นิ้วค่ะ30นิ้วเราหาร4นะคะ เราใช้สายวัดค่ะ หาร4ก็ได้ 7.5 ค่ะ 7.5 7ครึ่ง เราวัดเลยค่ะ7ครึ่งค่ะ เราบวกเกล็ดนะคะประมาณ1นิ้วค่ะชิ้นหลังเหมือนกันนะคะ7ครึ่งเราบวกเกล็ด1นิ้วนะคะ ค่ะส่วนที่เราเหลือตรงจุดนี้นะคะสองที่นะคะสอง ตัวคนตัวนี้จะเอวใหญ่นะคะเราจะแบ่งแล้วเหลือประมาณได้ข้างละครึ่งเซนค่ะเราเข้าวัดเอวเข้าเราก็จะตีเลยนะคะตีโค้งมาเลยค่ะที่เส้นสะโพก ตัวนี้เราจะได้แค่นี้เองนะคะคือเกล็ดช่วงตรงจุดนี้ค่ะชายเราจะตีสอบเข้านะคะ2เซนครึ่ง2เซนครึ่ง ค่ะเราตีเลยค่ะเราตีสอบมาตรงจุดนี้เลยค่ะ ที่2เซนครึ่งที่เราได้ จากช่วงสะโพกเลยนะคะเราตีเลยค่ะ2เซนครึ่ง ค่ะตัวนี้เราก็จะมาหาจุดเอวกันนะคะ จุดเอวจุดนี้เราจะมาแบ่งครึ่งนะคะ ค่ะเราได้ตรงจุดนี้นะคะ เกล็ดยาวลงมา12เซนครึ่งค่ะ เกล็ดเราได้1นิ้วนะคะข้างละครึ่งนิ้วค่ะ เราตีเลยค่ะ ชิ้นหลังเหมือนกันนะคะ ชิ้นหลังเราแบ่งครึ่ง เกล็ดยาว12เซนครึ่งค่ะ ข้างละครึ่งนิ้วเหมือนกันนะคะ เราตีเลยค่ะ ค่ะพอได้แล้วนะคะเราจะมาตัดชิ้นหลังออกก่อนนะคะตัวนี้ ค่ะนี่ชิ้นหลังเราได้แล้ว ค่ะชิ้นหลังเราจะมาดูวิธีการปิดเกล็ดก่อนนะคะแล้วก็จะวาดเอวค่ะ ช่วงเอวชิ้นหลังเราจะลง1เซนนะคะ แล้วเราจะโอบสวยค่ะข้างลงครึ่งเซน พอเราได้แล้วนะคะเราวาดโค้งเลยค่ะวาดโค้งมาที่เส้นข้างนี่ค่ะค่ะที่เราได้ นี่ค่ะเราก็จะตัดตามนี้เลยนะคะ นี่คือเส้นเอวค่ะนี่เส้นเอวของชิ้นหลังค่ะชิ้นหลังนี้เราได้แล้วเราจะมาดูชิ้นหน้ากันต่อเลยนะคะชิ้นหน้าที่เราวัดแล้วนะคะเราจะหากระดาษค่ะเราจะมาทบตรงเส้นกลางนะคะทบกลางผ้าค่ะตรงกลางนะคะทบกลางค่ะ แล้วเราก็จะมากลิ้งเลยนะคะ กลิ้งไปอยู่อีกแถบหนึ่งนะคะ กลิ้งเลยค่ะ กลิ้งโดยรอบเลยนะคะ แล้วเราก็กลิ้งสะโพกด้วยค่ะ เรากลิ้งเกรดด้วยนะคะ ค่ะการทำครั้งแรกเราจะต้องปิดเกล็ดก่อนค่ะ ปิดเกล็ดแล้ววาดช่วงเอวนะคะ ช่วงเอวข้างเราลงจุดห้าจุดห้าค่ะ ชิ้นหน้าเราลง1เซน แล้วเราก็วาดเอวเลยนะคะ วาดเอวเลยให้ได้ช้อนลงมาเลยค่ะ วาดเอวได้เลย เราก็กลิ้งตามเลยค่ะ กลิ้งตามที่เราวาดเอวเนี่ยค่ะ ค่ะ พอได้แล้ว เราก็จะตีวาดตามที่เส้นที่เรากลิ้งเลยนะคะ แถบฝั่งนี้ ค่ะ ช่วงจุดเอวที่เราวาด ค่ะ เราได้แล้ว เราจะวาดเส้นโค้งตามเอวเลยนะคะ ตามค่ะจุดที่เราได้ ค่ะตัวนี้ แล้วเราก็ดูเกรดด้วยค่ะ เกรดที่เราได้ค่ะ ตัวนี้เราจะมาทำจีบนะคะ เป็นจีบหน้า3จีบค่ะ เราจะวัดตรงจุดนี้เลยนะคะ จีบหน้าเราจะคือจีบนี้เป็นจีบแรกเลยนะเราจะวัดจากสันกลางมานี่ค่ะเป็น11เซนค่ะ ค่ะได้11เซนเราตีตรงเลยค่ะ จากเกล็ดแรกที่เราได้ ค่ะ เราตีตรงมาข้างล่างเลยนะคะ เกล็ดตัวนี้ จีบค่ะ จีบตัวนี้เราจะห่างประมาณ4เซนนะคะ4เซน จีบละ4เซนค่ะ ยาวตลอดเลยนะคะ เราจะทำ3จีบค่ะ นี่ค่ะ จีบละ4เซน ค่ะ แล้วเราก็ตีเลยค่ะ ตีตรงเลยค่ะ ที่เราได้จีบค่ะ ค่ะแล้วตีนี่คือเส้นที่1จีบที่1นะคะนี่จีบที่2นี่จีบที่3ค่ะ ค่ะเราจะมาตัดเลยนะคะเราตัดจีบแรกเลยค่ะ ค่ะเราตัดจีบแรกเลยนะคะ ตรงจุดนี้ เราจะทบสันในค่ะคือเราจะวัดตรงจุดนี้ค่ะที่เราเกยค่ะเราจะต้องเกยแถบซ้ายเข้ามานะคะเราวัดตรงเส้นนี้ค่ะกลับมาถึงเส้นนี้22เซน เราก็จะแปะกระดาษเลยค่ะ แปะกระดาษตรงจุดนี้นะคะเราจะพับเกยข้างในค่ะเส้นข้างใน ค่ะ เราจะเกยมาจากที่เราวัดนะคะคือจะเป็น แถบซ้ายมือนะคะ เราเกยมา22เซนค่ะถ้าเราจะให้ยาวกว่านี้ก็ได้ค่ะเป็น25เซนได้ค่ะคือเราจะเกยลึกออกมาอีกนิดหนึ่งค่ะ25เซน แล้วเราก็ตีตรงเลยค่ะ ตีตรงมาเลยค่ะ ตรงจุดนี้ ค่ะที่เราได้แล้วพอตรงนี้ที่เราเกยนะคะจะเกยแถบนี้ค่ะแถบซ้ายค่ะ เกยข้างในนะคะค่ะนี่เราจะเป็นเกยแบบนี้นะคะเราจะตัดให้ดู ค่ะตัวนี้เราได้แล้วนะคะเราก็จะเนี่ยค่ะเราเกยเราก็จะมาเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็จะหาจุดเลยนะคะเราจะตัดค่ะ ตัดตรงจุดนี้นี่เส้นที่1นะคะที่เราจะแยกค่ะ เราตัดเลยค่ะ นี่ชิ้นที่1นะคะที่1นี่ชิ้นที่2ค่ะ นี่ชิ้นที่3ค่ะ นี่ชิ้นที่3ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะหากระดาษมาเลยนะคะ กระดาษมา1ชิ้นค่ะ คือจุดนี้ค่ะที่เราจะทบค่ะ เราจะปิดนะคะ นี่ค่ะ เราติดสกอตเทปก่อนนะคะ ค่ะ พอเราได้แล้ว จีบค่ะ เราจีบเราแบ่งเป็น4เราจีบได้จีบละ4เซนนะคะ เราก็แยก8เซนเลยค่ะ จีบแยก8เซนค่ะ8เซนตลอดเลยนะคะ8เซน ค่ะ เราก็จะจับซ้อนเลยนะคะ เราพับตรงนี้ ค่ะ แล้วก็มาถึงจุดที่เราจะแยกตรงที่เรา ซ้อนค่ะ ซ้อน ค่ะ นี่ค่ะ เราก็เอาเกล็ดที่3เนี่ยค่ะ มาชนกัน ชนกับเกล็ดนี้นะคะ ค่ะ ปิดสกอตเทปเลยค่ะ ค่ะ เราปิดตลอดเลยค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้ว ตัวนี้เราได้เกล็ดนี้แล้วนะคะ เกล็ดนี้เราก็พับอีกค่ะ เกล็ดใหญ่ตัวนี้ก็8เซนนี่ค่ะ แล้วก็วัดเลยค่ะ8เซน ตลอดเลยค่ะ แล้วก็จับจีบนี้ค่ะ มาชนกับนี่ค่ะ ที่เราได้8เซนอีก ค่ะพอเราได้แล้วเราก็เอาจีบนี้ค่ะ จีบที่2ค่ะมาชนกันตรงจุดนี้อีก นี่ค่ะ มาติดเลยค่ะ ค่ะที่เราได้แล้ว ค่ะคืนนี้คือมันจีบสุดท้ายแล้วนะคะจีบที่3แล้วก็วัดไปอีกค่ะ8เซน จีบที่ได้ค่ะ8เซนที่เราซ้อนจีบค่ะ ค่ะเราก็จับตรงนี้เลยนะคะ เส้นเพราะว่าเราจับตรงจุดนี้เส้นเราจะได้เท่ากันค่ะไปทบแล้วจะได้เสมอกันค่ะ มาชนเลยค่ะชนที่ตรง8เซนเนี่ยค่ะ ค่ะเราก็นี่ค่ะเราก็เอาจีบสุดท้ายเนี่ยค่ะมาชนตรงนี้จุดนี้ได้เลย ค่ะเราก็ติดสกอตเทปเลยนะคะ ค่ะเราติดเลยค่ะ ค่ะนี่พอเราได้แล้วนะคะเราได้ครบแล้วค่ะ เราได้ครบ3จีบแล้วนะคะ พอเราได้ค่ะคือจุดนี้ตัวนี้นะคะคือเราจะเป็นแถบขวามือเนี่ยค่ะจะเป็นสันทบเป็นทบค่ะเราจะเผื่อไปประมาณ8เซนค่ะ8เซนค่ะ8เซน เราตีเลยค่ะตีตรงลงมา นี่แหละค่ะเราตัดค่ะ ตัดตามที่เราได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ที่เราได้จีบค่ะ ตัวนี้8 เซนนะคะ ที่เราจะทำเป็นสาบค่ะสาบแถบขวามือนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะตัดตามรูปเลยค่ะตามรูปที่เราวาดเป็นรูปเอวนี่นะคะ ตามรูปเอวนี่ ค่ะการเฉลี่ยเกล็ดนะคะเกล็ดที่เราได้1 นิ้วค่ะเราเฉลี่ยข้างประมาณข้างละครึ่งเซนค่ะทุกเกล็ดเลยนะคะตีเข้าค่ะครึ่งเซน ตรงจุดนี้ครึ่งเซนค่ะ ตีโค้งเข้าค่ะ ตรงนี้ครึ่งเซนนะคะ ตีช้อนเข้าค่ะตรงจุดนี้ นี่ก็ครึ่งเซนนี่ครึ่งเซนค่ะ ตีช้อนเข้าค่ะตรงหัวเกล็ดค่ะตรงที่เราได้เกล็ดค่ะตรงนี้ก็ครึ่งเซนค่ะ เราจะตีโค้งเข้าค่ะ ตอนเข้าการนะคะการเย็บเกล็ดค่ะเย็บติดเราจะวัดจากเอวนี่ค่ะประมาณ25 เซนนะคะเราจะไม่เอายาวมากค่ะเราจะเย็บติดนี่เลยค่ะเย็บติดตรงช่วงจุดนี้นะคะเย็บมาเลยค่ะเย็บ25 เซนค่ะ25 เซน ตรงจุดนี้นะคะ คือจะเป็นอยู่แถบ ขวามือนะคะเราจะพับเนี่ยค่ะคือเป็นสาบอยู่ข้างในนะคะตรงจุดนี้สาบอยู่ข้างใน ชิ้นนี้ค่ะที่เราได้ที่เราแยกค่ะแถบซ้าย เราจะเอาแถบนี้ค่ะมาชนกันตรงจุดนี้ค่ะ ชนนี้เลยค่ะ ค่ะชนจุดนี้ แล้วเราก็จะตัดนะคะตัดจุดข้างใน ตีตามข้างในเลยค่ะตัดจุดข้างใน ตัดข้างค่ะ ตัดข้างที่เราได้นะคะตรงจุดนี้ที่เราได้แล้ว เราจะตัดตามเส้นเลยนะคะตามเส้นที่เราได้ ค่ะข้างใน นี่ค่ะคือชิ้นหน้า ที่จะเป็นจีบ3จีบนะคะเนี่ยค่ะนี่คือที่ซ้อนข้างในนะคะนี่คือเส้นที่2นี่ค่ะและตรงจุดนี้ก็คือเราจะซ้อนนะคะ ซ้อนตรงจุดเอวเนี่ยค่ะเราซ้อนข้างในจะเป็นจุดนี้แถบซ้ายมือและแถบขวาเนี่ยค่ะเราจะซ้อนเป็นแบบนี้ ข้างในเราจะผ่าขาดนะคะเราจะไม่ทบนะคะข้างในนี่ค่ะจะเป็นแบบนี้เลย เราจะเย็บติดมาตรงจุดนี้ค่ะ25 เซน นี่ค่ะเย็บติดจากเอวมานี่เลยค่ะ25 เซน จุดนี้เหมือนกันค่ะ25 เซน นี่ค่ะนี่คือชิ้นหน้านี่ชิ้นหน้าสำเร็จแล้ว